สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่าน วันนี้เจอกับแจ๋วอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้แจ๋วจะทำอาหารอะไร ติดตามชมกันได้เลยนะคะ นี่คือ scallop นะคะ หอยเชลล์ค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้จะออกมาเป็นอะไร fifteen second ทิ้งเอาไว้ สิบห้า วินะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อมันเด้งกรอบแล้วก็ไม่สุกเกินไปนะคะ จริงๆแล้วหอยเชลล์ scallop bay เนี่ยมันสามารถที่จะทานดิบได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แจ๋วก็นี่เลยค่ะ เอาออกมาช็อกในน้ำเย็นนะคะ ออกมาช็อกในน้ำเย็นเพื่อที่จะให้ความกรอบและความเด้งของ scallop นะคะ ไม่ไปไหน มันจะมีความฟินเลยล่ะค่ะคุณค่ะได้มาแล้วนะคะ สังเกตได้นะคะ ความหนึบหนึบหนึบเนี่ยค่ะ มันจะทำให้รสชาติดีดีขอลองชิมสักหนึ่งก้อนก่อนแล้วกันนะคะ อืม หวานมากเขาบอก อร่อยจริงๆค่ะ ค่ะและนี่คือส่วนผสมนะคะ ในตอนนี้แจ๋วได้ใส่ปลาร้าเป็นต่อน น้ำกะปิ ตามด้วยน้ำมันเอ่อเขาเรียกน้ำตาลปี๊บลงไปในนี้นะคะ เราผสมกันและแจ๋วได้เอาเข้ามาในไมโครเวฟแล้วก็ตั้งเวลาไว้ที่ สามสิบห้า วินะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้มันสุก แล้วก็จะเป็นวิธีการรวบรัดของแจ๋วค่ะ เนี่ยค่ะ ออกมาแล้ว หอมฉุยเลย ความร้อนกระจาย กลิ่นก็กระจาย โอ้ my เจ้า นึกหน้าตาออกบ้างแล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้ ช่วงนี้แจ๋วจะเบาเผ็ดลงไปหน่อยนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงของการกำลังทำปลูกเหงือกทำอิมแพลตอยู่นะคะแต่ส่วนกระเทียมเนี่ยแจ๋วชอบเป็นพิเศษค่ะ ช่วงโควิดก็จะเน้นเน้นมากปกติก็เน้นอยู่แล้วนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปแบบนี้ปุ๊บแจ๋วกันนี่เลย นี่มันคือปลาร้าเป็นต่อนนะคะคุณขาใส่มันลงไป นี่ค่ะ เหลือไว้นิดหน่อย กว่าจะเค็มเกิน บดขยี้ ขยี้ พอปลาร้าเริ่มสุกเนี่ยเนื้อเขาก็จะนิ่มกว่าเดิมเยอะ ว่าน้ำลายไหลเนี่ยค่ะ แซ่บ ให้เห็นแบบชัดๆหน่อยนะคะว่า ขยี้กันไปถึงไหนแล้ว ต่อมาตามด้วยสิ่งนี้เลยนะคะ ต่อมาตามด้วยสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆนึกออกแล้วใช่ไหมมันคือตำแตงอ่าว่ามาแจ้วใส่หมดเลยแล้วกันนะคะ ความหิวไม่เคยปราณีใครอีกแล้วสิเราเนี่ยค่ะใส่ลงไป ตามด้วยสิ่งนี้ มะนาว บีบใส่ลงไปเลยนะคะ เจ้าเป็นคน ที่ชอบจริงๆชอบทานมะนาวทั้งเปลือกนะคะ แซ่บไหมเดี๋ยวจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็คลุกเคล้าเบาๆ เราจะไม่ให้มันช้ำไปกว่านี้และนี่ค่ะน้ำตาลเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบหวานใครที่ไม่ชอบหวานแจ๋วจะออกหวานนิดๆแล้วก็จะเน้นไปที่ความเปรี้ยวนะคะ ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวนะขอชิมแป๊บนึงนะคะ ขอชิมก่อนแป๊บนึง อืม อืม ขาดน้ำปลาอีกนิดนึง อืม น้ำปลาหน่อยนะคะ ไม่ใส่เยอะ นิดหน่อย เสร็จจากนี้แล้ว มันแซ่บมากเลยค่ะคุณขา แล้วแจ๋วก็ตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ นี่ไง มันคือตำแตง scallop โอ้ย แล้วแจ๋วก็จะ น้ำตาร่วง น้ำลายไหล เนี่ยค่ะ ทำไมแจ๋วใช้เบบี้แครอทเพราะว่ามันมีความหวานมาก แล้วเราก็อยากจะทำอะไรที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ซ้ำไม่ไม่ซ้ำแบบเดิมๆอะค่ะ แจ๋วทานเบบี้แครอทแล้วมีความรู้สึกเอ้ยมันหวานหวานแบบปกติแครอทปกติอีกนะอืม เราทำแบบนี้ด้วยบ้างสิเห็นไหมล่ะว่ามันแซ่บอร่อย นี่นะคะ ปลาร้าก็มีอะไรก็มีแซ่บแซ่บแซ่บ ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชม แจ๋วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็เนี่ยค่ะ จะได้มีกำลังใจแล้วก็จะได้มีผลงานมานำเสนอให้กับเพื่อนๆ ได้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ และนี่คือตำแตง หอยเชลล์นะคะตำแตงปลาร้า ขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกๆการอ่าคอมเมนต์ด้วยนะคะ และเดี๋ยวมาดูว่าเที่ยวหน้าแจ๋วจะมีสูตรอะไรมานำเสนออีกต่อไปนั้น ก็คอยติดตามกันนะคะ ตอนนี้แจ๋วต้องขอตัวนะคะ ขอตัวไปทำความรู้จัก เอ้ยไม่ใช่ไปทำความอร่อยก่อน อืม อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ